เปิด ห้า ดาราถูกแฟนคลับตามว่าแรง ช่องเจ็ดเลี้ยงมาตั้งแต่ไม่มีคนรู้จัก กลับทิ้งไปดังที่ช่องอื่น หนึ่ง ยุ้ย จีรนันท์ กลายเป็นนางเอกอิสระ เรียกว่าฝากผลงานอยู่ดีๆ ดันโดนด่าซะงั้น ไม่ไหวเจอชาวเน็ตดราม่าด่าเนรคุณ เจ้าตัวตอบกลับนิ่มๆ อย่างน้อยมาดูรูปกดคอมเมนต์ให้ก็ขอบคุณค่ะ แม้ว่าจะบินออกจากอ้อมอกของสังกัดเดิมไปได้สักระยะแล้ว ก็ไม่วายโดนด่าตามมาตามราวินอยู่ไม่เลิกชาวเน็ตจอมแซะชอบดราม่าเข้ามาคอมเมนต์ด่าด้วยข้อความหยาบคายว่ากูไม่ดูค่ะ ฝากให้แม่มึงดูเถอะค่ะ ละครกากากอีเนรคุณช่องเจ็ด แม้ว่างานนี้จะเจอแซะแรงด้วยถ้อยคำหยาบคาย ยุ้ย จีรนันท์ก็ไม่วายตอบกลับมาอย่างมีมารยาทว่า อย่างน้อยเข้ามาดูรูปและกดคอมเมนต์ให้ก็ขอบคุณค่ะ สอง โบเมลดา นางเอกสาวที่มีความสูงและยิ้มหวานเป็นเอกลักษณ์เป็นที่ทราบกันดีว่าเมื่อไม่นานมานี้ ทางด้านของสาวโบได้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับค่ายเก่าอย่างช่องมากสี งานนี้ต้องบอกเลยว่าก็มีกระแสทั้งในด้านบวกและเชิงลบ โดยได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายเช่น จะไม่ขอตามไปดู ขอเลิกติดตาม ย้ายไปแล้วจะดับ ลามไปถึงด่าว่าเนรคุณช่องเก่าเลยทีเดียว สาม อั๋น อัครพรรฒ หมดสัญญา ผู้ใหญ่เขาแนะนำว่าให้เราเป็นนักแสดงอิสระดีกว่า เลยเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วย หาประสบการณ์ใหม่ๆ ลองประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เคยทำ ผู้ใหญ่ยังรักและเอ็นดูอยู่นะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสก็ยังจะกลับไปเล่นละคร ก็เรียกว่าสัญญาใจดีกว่า เดี๋ยวโดนด่าเนรคุณอีก ยังไงผมก็เกิดจากสถานที่นี้ จำคำหนึ่งได้ ตอนที่ไปทำบุญกับที่ช่อง มีพระองค์หนึ่งเขาบอกว่า ให้นึกถึงบุญคุณสถานที่ บุญคุณคน บุญคุณครูบาอาจารย์ โอกาสกลับไปร่วมงานมีแน่นอน ถ้าคิดถึงกัน สี่ แบงค์อาทิตย์ เจ้าตัวดันโปรโมทละครช่องอื่นทั้งที่ยังไม่หมดสัญญา เลยโดนแฟนช่องเจ็ดโจมตีว่าไม่ให้เกียรติช่องเก่า แฟนคลับช่องเจ็ดเขามีคนที่รักช่องเจ็ดมากๆ บางอย่างเขาอาจจะทำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เขาไม่รู้ว่าเราคุยกับช่องไว้แค่ไหน เราแค่อธิบายว่าสัญญาผมหมดแล้ว ห้า บอสโตนนท์ หมดสัญญาช่องเจ็ดแล้วผู้ใหญ่แนะนำเอง ให้ลองเป็นนักแสดงอิสระเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ มั่นใจว่าผู้ใหญ่ยังรักและเอ็นดู วันถูกด่าว่าเนรคุณ ขอเรียกว่าสัญญาใจ ยึดมั่นคำพระบอกต้องไม่ลืมบุญคุณ พร้อมกับมาร่วมงานแน่นอนถ้ามีโอกาส ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยดารา ดอทอินโฟ ขอบคุณค่ะ